ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป สี่ วันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการ การบริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งใน บริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เราได้เรียนกันไปก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีในเรื่องของการ ใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าอีเมลนะคะ ที่เราได้เรียนกันไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เรื่องถัดมานะคะ เรื่องในที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของบริการ YouTube นะคะ ซึ่งเป็นบริการสำหรับดูภาพเคลื่อนไหวหรือว่า วิดีโอบนอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของบริการ Facebook นะคะ หรือว่าเป็น บริการด้านเครือข่ายสังคมออนไลน์นะคะ ก็ เป็นบริการบนอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ ทีนี้ในเรื่องของวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกบริการหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ อีก ตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของบริการของ Google นะคะ ก็เป็นบริการบนอินเทอร์เน็ตอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่กำลังได้ รับความนิยมในตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำการค้นหานะคะ หรือว่าการเข้าไป หาข้อมูลนะคะ ค้นหาภาพ ค้นหาสถานที่ต่างๆนะคะ ซึ่ง ในอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ ก็มีบริการของ Google นะคะ ที่คอยให้บริการในด้าน ต่างๆอยู่นะคะ ซึ่ง Google เนี่ยก็มีบริการอื่นๆมากมายนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นอีเมล นะคะ หรือว่า แผนที่ก็ได้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่ง YouTube เองเนี่ยนะคะ ก็เป็นบริการของ Google เช่นกัน นะคะ แล้วก็อีกบริการหนึ่งนะคะ ก็เป็นบริการแปลภาษานะคะ ซึ่ง Google ได้ก็ ก็ได้รวบรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ไว้ให้เรียกใช้งานได้ง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าหากว่านักเรียนจะดูในภาพนะคะ เขาก็ จะมี รูป นะคะ จุดเก้าจุดนะคะ อยู่ด้าน ด้านขวามือบนนะคะของจอ นะคะ เมื่อหากว่าเราเข้าไปในเว็บไซต์ Google นะคะ ซึ่งในนี้ก็จะรวบรวมบริการต่างๆของ Google นะคะ ที่นักเรียนเห็นในภาพเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นในที่อยู่ในบริการของ Google นั่นเองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ ยังมีบริการอื่นๆอีกนะคะ แต่ว่า ในนี้เขาก็จะรวมบริการหลักๆนะคะ เพื่อให้สามารถเรียกใช้งานได้ง่ายนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองมาดูอีกบริการนะคะ อีกตัวหนึ่งของ Google นะคะ ที่เราได้ยกตัวอย่างไปก็คือการ คลิกไปที่ Map นะคะ หรือว่าแผนที่นะคะ ซึ่งบริการนี้เนี่ยจะสามารถให้เราเนี่ยค้นหาสถานที่นะคะ หรือว่าการดูแผนที่ต่างๆบนโลกได้นะคะ ไม่เฉพาะแม้แต่ในกระทั่งในแค่ประเทศไทยนะคะ เรายังสามารถค้นหา แผนที่หรือว่าดูภูมิประเทศของประเทศอื่นๆได้ด้วยนะคะ ก็ ค่อนข้างสะดวกนะคะในการที่เราจะศึกษา ค้นคว้าเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ของ ที่ตั้งของแต่ละประเทศบนบนโลกของในโลกของเราได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูก็แนะนำนะคะให้นักเรียนลองเข้าไปใช้บริการในการค้นหาแผนที่หรือว่า แมปใน Google ดูได้นะคะ อย่างในตัวอย่างเนี่ยเขาก็ลองค้นหา คำว่าจังหวัด จันทบุรีนะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างในการค้นหา คราวนี้นะคะพอเรากดค้นหาไปใน Google แล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะแสดง อขอบเขตของ พื้นที่จังหวัดที่เราค้นหาไปนะคะ ซึ่งในภาพเนี่ยก็จะเป็นคั่นด้วยเส้นสีแดงนะคะ ก็คือล้อมรอบจังหวัดจันทบุรีเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นผลของการค้นหาออกมานะคะ ที่ Google แสดงออกมาให้เราดูนะคะ เราก็จะได้เห็นขอบเขต หรือว่าภูมิประเทศต่างๆนะคะของของจังหวัดจันทบุรี หรือว่าจังหวัดที่เราค้นหานะคะ ไม่ไม่แค่ เฉพาะจังหวัดจันทบุรีนะคะ นักเรียนสามารถ ค้นหาจังหวัดที่เรียนสนใจได้อย่างจังหวัดระยองก็ค้นหาได้นะคะ แล้วก็สามารถค้นหาได้ หลายจังหวัดแม้แต่ในประเทศไทยหรือว่า ต่างประเทศก็ได้นะคะ ถ้าถ้าเรียนรู้จักก็ลองเข้าไปค้นหาความรู้กันได้นะคะ ลองลองค้นหาข้อมูลของ ต่างประเทศดูบ้างนะคะ ว่าในแต่ละประเทศนั้นมันมันตั้งที่ตั้งอยู่ตรงไหน มีภูเขา มีแม่น้ำ มีภูมิประเทศติดทะเลไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองไปศึกษากันได้นะคะ คราวนี้ก็เป็น ยกตัวอย่างอีกสักบริการหนึ่งก็แล้วกันนะคะ อย่างเช่นบริการแปลภาษานะคะ ซึ่งแปลภาษาเนี่ยใน Google เนี่ยเขาก็จะมีตัวสำหรับการแปลภาษานะคะ ก็คือเราถ้าหากว่าเราอยากรู้นะคะ อย่างเช่นเราต้องการที่จะ รู้คำว่า คำว่าวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เป็นภาษาไทยแล้วเราอยากรู้จาก ในรูปแบบของภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆนะคะ เราก็สามารถเข้าไปค้นหาหรือว่าเข้าไปแปลความหมาย ของคำแต่ละภาษาได้ในบริการนี้นะคะ ซึ่งเป็นบริการ Google Translate นะคะ หรือว่าเป็น Translator ก็คืออผู้แปลภาษานั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนสนใจนะคะ อยากเข้าไปแปลภาษาอยากเรียนรู้เกี่ยวกับด้านภาษาต่างๆนะคะ ก็ลองเข้าไปใช้บริการด้านนี้ได้นะคะ ซึ่งการแปลภาษานั้นนะคะ ก็ทำได้โดยการเราก็เข้าไปที่บริการแปลภาษานะคะ แล้วก็ทำการพิมพ์ข้อความนะคะทำการพิมพ์ข้อความลงในช่องนะคะ แล้วเราอยากต้องการที่จะแปลเป็นภาษาอะไรก็สามารถเลือกหมวดหมู่ภาษาได้ตรงนี้นะคะ อ่าซึ่งมันก็จะมีให้เลือกอยู่หลายภาษาด้วยกันนะ ก็ครูก็อยากให้นักเรียนลองเข้าไปดูนะคะ ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นภาษาตัวอย่างขึ้นมาให้ดู แต่ว่าเราสามารถกดตรงนี้เพื่อดูภาษาเพิ่มเติมได้นะคะ ว่ามีภาษาอะไรให้เราเลือกบ้างนะคะ แต่เท่าที่ครูเคยดูก็มีอยู่หลายภาษาเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้นักเรียนลองเข้าไป ศึกษากันดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอนักเรียนอลองเข้าไป ดูหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับบริการใน Google พอสมควรแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนมาทำใบงานที่ สองจุดเจ็ด นะคะ หรือว่ากิจกรรมที่ สองจุดเจ็ด ก็คือใบงาน ใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์นะคะ ซึ่งก็เป็นใบงานเกี่ยวกับ การ ใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งมันก็จะรวมไปถึงอีเมล YouTube Facebook ที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งครูก็มีคำถามที่จะให้นักเรียนตอบเนี่ยอยู่ทั้งหมด สี่คำถามนะคะ ก็คือคำถามที่หนึ่งก็คือนักเรียนเลือกใช้บริการใดนะคะ ก็คือในบริการบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนักเรียนใช้บริการอะไรบ้างนะคะ เช่นครูก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่นบางคนอาจจะใช้ YouTube นะคะ ถ้าหากว่าใครใช้บริการหลายด้านหรือว่าหลายตัวเนี่ยก็สามารถ บอกมาได้นะคะ แต่ในตัวอย่างนี้ครูขอยกตัวอย่างเช่น YouTube ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ในข้อที่สองนะคะ นักเรียนเนี่ยใช้บริการนั้นอย่างไรนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเป็น YouTube ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใช้สำหรับ เข้าสู่เว็บไซต์ที่ ลิงก์ ยูทูบ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้บริการนะคะ แล้วในข้อสามเนี่ยนักเรียนใช้ บริการนั้นเพื่ออะไรนะคะ เราก็ตอบไปว่าเราใช้บริการนั้นเอาไว้ทำไมนะคะ ก็อย่างเช่นถ้าเป็น YouTube เนี่ยก็จะใช้สำหรับการ ศึกษาบทเรียนนะคะ หรือว่าใครเอาไว้ดูคลิปวิดีโอที่น่าสนใจก็สามารถตอบได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้ตอบตามความเป็นจริงที่นักเรียนใช้นะคะ แล้วในข้อที่สี่นะคะ ก็จะถามว่านักเรียน เป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย ที่มีมารยาท หรือไม่อย่างไรนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียน เราจะต้องรู้จักมีมารยาทนะคะ ทั้งต่อตนเองและก็ต่อผู้อื่นด้วย นะคะ ก็เราก็ตอบไปนะคะว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาท ก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาทของเรานะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น การใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเรา ใช้ Facebook ในการสื่อสารกับเพื่อนนะคะ เราก็จะต้องมีการใช้ภาษาที่เหมาะสมที่สุภาพนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟังนั้น มีความสบายใจนะคะ ไม่ขุ่นข้องหมองใจเวลาที่คุยกับเรานะคะ หรือว่าติดต่อสื่อสารกับเรานะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็มี สติในการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่เสมอนะคะ ไม่ หลงระเริงไปกับสิ่งที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ บางทีถ้าหากว่าเราเข้าไปโดยที่ไม่มีสตินะคะ บางคอนเทนต์หรือว่าบางข้อความบางเนื้อหาเนี่ย ก็อาจจะไม่มีความเหมาะสมสำหรับเด็กทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสติและก็ต้องหมั่นพิจารณา เนื้อหาที่เราเข้าไปชมในอินเทอร์เน็ตนะคะ เนื้อหาก็บางเนื้อหาก็มีประโยชน์นะคะ แต่บางเนื้อหาก็มีโทษได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยมีสติในการใช้อินเทอร์เน็ตใช้วิจารณญาณเยอะๆนะคะ การชมข่าวการชม คลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะคะ ถ้าหากว่าอะไรที่มันมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม นะคะ นักเรียนก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางในการทำใบงานนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ครูจะพานักเรียนไปดูใบงานนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ใบงานที่ สองจุดเจ็ด นะคะ เรื่องการใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งใบงานหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามาในใบงานแล้วก็ให้นักเรียนใส่ข้อมูลของตัวเองให้ครบนะคะ ทั้งวันที่เดือนพศแล้วก็ ชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองนะคะ ใส่ให้ครบ จากนั้นก็ให้นักเรียนลงมาตอบคำถามนะคะ โดยกรอกคลิกลงไปที่ช่องว่างนะคะ แล้วก็เติมคำตอบลงไปนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเติมคำตอบก็ให้นักเรียนนะคะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนแล้วก็ค่อยตอบนะคะ ตามความเข้าใจของนักเรียนแล้วก็ตามประสบการณ์ที่เรียนเคยใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ตอบมาให้ครบนะคะ จากนั้นพอนักเรียนตอบใบงานครบแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทำการ capture หน้าจอนะคะ capture หน้าจอใบงานนี้นะคะ ให้เห็นครบ ทุกอย่างนะคะ ทั้งโจทย์นะคะ แล้วก็คำตอบของนักเรียนนะคะ ให้ได้หนึ่งรูปเนาะ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็นำภาพนี้ที่มันที่นักเรียนคอปแคปหน้าจอไว้เนี่ยนะคะ ไปส่งที่เว็บไซต์ นะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะสามารถทำใบงานที่ สองจุดเจ็ด เรื่องการใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตได้นะคะ แล้วก็สามารถส่งงานบนเว็บไซต์ได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนเรื่อง การใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ